สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ้มกวาง สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเปรียบกวางนะครับ เบื้องต้นนะครับเนาะอ่า สโลแกนของเขาคือลูกมามาเจ้านะครับ บ่ต้องกึดอย่างนะครับ เอาโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ค้นหาช่องทองเบิ้มกว่างเพาะก่อนนะครับ ว่ามีมีว่ามีคลิปใหม่ลงกอนะครับเนาะ อ่าบางเทื่อกดติดตามไว้คลิปอาจจะ มาแจ้งเตือนนะครับเนาะ กดค้นหาเอาเนอร์นะครับอ่ะ มาเข้าเข้าสู่สาระกันมานี่จะสอนวิธีเปรียบกวาง นะครับเนาะ เล็กเคล็ด เกล็ดมันมีเกล็ด เคล็ดลับของมันอยู่นะครับ หลายอย่าง อันนี้เป็น อาจจะบะมดเนอะอาจจะ บอกพ่องอ่ะ ลูกกวางสองตัวครับอ่ะสีดำกับสีแดงเลยเนาะ ท่านสังเกตดูครับว่ากวางสีดำกับสีแดงอ่ะอย่างง่ายเหลือกัน ให้ดูตอนนี้ บางคนอาจจะว่า สีดำใหญ่กว่า บางคนอาจจะว่าสูสีกันบางคนอาจจะว่าสีอ่าสีดำใหญ่กว่า แต่ว่าใหญ่กว่าบนัก จริงๆแล้วเนี่ยสองตัวเนี่ยสีดำเนี่ยใหญ่กว่าค่อนข้างนักนะครับ เพราะว่า ผมเอาตั้งขวาสีดำเนี่ย ผมเอากวางเนี่ยดันไปทางหน้า แล้วเอาสีแดงยกขึ้น เนี่ยครับมันจะทำให้หลอกตาเห็นก็ นี่ดูสีแดงใหญ่ แต่ถ้าเอามาเทียบด้วยกัน ระหว่างกัน ปุ๊บ จะเห็นเลยว่าสีดำเนี่ย ใหญ่กว่านะครับเนาะ เวลาเขาไปเปรียบกวางฉะนั้น <coughs> ต้องเอากวางเนี่ยเอามาใกล้กันนี้พอนะครับ จะได้หู้ว่าตัวใดใหญ่กว่า แต่จะให้มันแม่นกว่านี้นะครับ ก็คือเคล็ดลับนะครับ บิด เข้าหากันนิดนึงนะครับ ปึ๊บ เห็นก็ เมื่อบิดน้อยเดียวนี่จะหู้เลยครับว่า ตัวตั้งขวาเนี่ยใหญ่กว่า แบบมหาศาลนะครับ เวลาเขาไปเปรียบกวางเนาะไปเปรียบกวางในบอลนะครับเนาะไปเปรียบอี ครับ เปรียบอีเนี่ยบางเตือลังเลนะ บางเตือบางคนสัซับทางซ้ายเอานี่มาไว้ทางซ้ายนี่มาไว้ทางขวาพอหรอ ว่าทางใดมัน มันน้อยมันใหญ่เหลือกันเนี่ยได้มันหลอกตากันอ่ะซับมาซับซ้ายซับขวาเอาขวามาซ้าย เนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องซับซ้ายซับขวาก็ได้ครับ มันมีวิธีของมัน นะครับเนาะเหมือนที่ผมบอก คือเงี่ยงหน่อย นะครับอ่าเวลาเขาเปรียบเนาะเปิดปุ๊บเนี่ย เวลาเขาเปรียบไป เอ๊ะตัวใดมันใหญ่เหลือกันฮะเงียงเงียงมาเดียว ปุ๊บโอ้จุโลเงียงนี่เห็นก็ใหญ่เหลือกันเลย ใหญ่เหลือกันเห็นได้ชัดเลยนะครับเนาะ เห็นได้ชัดเลยนะครับ เนี่ยเห็นก็อีนี่ใหญ่รู้สึกว่าใหญ่แต่บางตัวเนี่ย มัน มันเลื่อมกันน้อยเดียวนะครับเนาะไม่ใหญ่เลยกันมันนักตั้งแต่เขาสังเกตบ่บ่บ่ได้ คือหมุนออก ปุ๊บ เนี่ยเขาจะโลดหมุนนี่หู้เลยว่า ตั้งขวาเนี่ยใหญ่กว่าแบบมหาศาลเลยเสียเปรียบปะเนาะสองหนึ่งสามหนึ่งวะน่ะนี่ก็ ถ้าอีนี่ถ้าพอตรงนี้นี่ อ่าไอ้ไอ้ดำเนี่ยไอ้ดำได้เปรียบแดงเสียเปรียบแดงจะเสียเปรียบอยู่ประมาณ สามสอง เนาะสามสองถ้าหากว่า ดันสีดำเนี่ยอ้อยสีดำเนี่ย ไปทางหน้ายกสีแดงขึ้นอันนี้เพราะว่าสีดำเนี่ย ได้เปรียบห้าสี่ เนาะดำนี่ได้เปรียบห้าสี่อีนะเนี่ยแดงเสียเปรียบอะไรก็เสียเปรียบห้าสี่เนี่ย เนี่ยเนี่ยห้าสี่จะโลดันอ้อยมาต่อกัน อันนี้จะห้องว่าสามสอง เนาะเสียเปรียบสามสอง จะโลหมุนเข้า เข้าข้างนี่ป่าทับเนาะสามหนึ่งมันเนี่ยนะสองหนึ่งสามหนึ่งอ่ะสามหนึ่งสองหนึ่งมิดมันนะนี่นะเห็นก็เนี่ยมองว่าสองหนึ่งสามหนึ่งฉะนั้น การดูกวาง การวัดลำตัวอันนี้วิธีการวัดลำตัว แน่นะครับแล้วก็มันจะมีรายละเอียดอื่นแถมเช่น <coughs> เขาจะเอาลำตัว ตั้งปลายเขา เป็นหลักนะครับบางเตือนเขาเอาปลายเขาเป็นหลัก ปลายเขาตัวนี้ ปลายเขาบนกับปลายเขาลุ่มนี้เลยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ อันนี้เขาเอามาต่อกันเห็นก็เอาปลายเขาบนต่อกัน ปลายเขาปลายเขาบนต่อกัน เขาจะหู้เลยว่า ไอ้ตั้งหลุมเนี่ยตั้งขวาเนี่ยยาวกว่า เห็นก็ครับอันนี้วิธีเปรียบเปรียบเทียบ ความยาวของกวาง แหม ถ้าหากว่าเขาเทียบอี อีก็ได้เขาอาจจะมองบอกค่อยชัด แต่ถ้าอี ต้องปลายเขาต้องปลายเนี่ย มันต่อกัน เล็งดีๆเล็งตั้งหลายให้มันต่อกันดีๆเนี่ย ก้นนะก็ ก้นเนี่ยมันจะยาวเหลือ ก้นนี่จะยาวเหลือเอาปลายให้ต่อกัน เนี่ยปลายให้ต่อกัน อันนี้ นี่คือวัดยาวละเนาะวัดยาวเขาเล็งให้เล็งปลายให้เล็งเขาต้องปลายเอา เอากว้างนะครับเมื่ออยู่อ้อยซื่อๆนะครับ นี่อยู่อ้อยนี่ซื่อๆนี่ อ้อยซื่อๆอ่าอ้อยซื่อๆแล้วก็เอ๊ะวางอีก ก็เอาปลายมาต่อกันให้อ้อยมันได้ฉาก เขาจะได้เห็นว่า เฮ้ยสีดำเนี่ยยาวกว่า นะก็ใหญ่กว่าใหญ่กว่าโดยวิธีนี้ลำตัวลำตัวเขาจะเงียง ความยาวปัตตานี เนาะต่อไปปลาย ปลายเขา ปลายเขาเขาก็เช็คนี่เห็นก็ เอาคอเนี่ยระวังบักคอตัวเนี่ยบักคอตัวนี้นี่ห้องบักคอ บักคอตัวนี้ อ่าบักคอนี่ บักคอมาติดกัน นี่บักคอมาติดกัน รับกันเลย มันก็ อ่านี่เปลี่ยนกันซ้ายขวาซ้ายขวานี่ นี่ก็ บักคอ มันจะดูบอกค่อยชัดเจนนะครับแต่มาเพราะว่ามันปิดกล้องเนาะ คือประมาณจะให้เขาจะเอาไอ้อ่ะ นี่ อ่า เอาคอ เขาจะได้เห็นว่ามันมันเต่ากันแต่นี่มันคือมันใหญ่แบบชัดเจนไง เนาะแต่ถ้าว่ามันเตือนเนี่ยมันสูสีกัน เราต้องมาดูปลายเนี่ยเอาคอมาเอาบักคอตัวนี้ที่ว่าตะกี้นะบักคอตัวนี้ บักคอนี้บักคอนี้เอามาเอามาให้มันเต่ากันดิ เราดูว่า ปลายเนี่ยปลายเขาเนี่ยความยาวของปลายเขาเนี่ย อันนี้ยาวกว่านี่ก็เห็นก็ว่าปลายยาวกว่า อ่าปลายนี่ยาวกว่า ปลายยาวกว่าต่อไปลำตัว ลำตัวก็เหมือนกัน ลำตัวก็เหมือนกัน เขาจะเอา บักคอตัวนี้ กับตัวนี้ให้มันอยู่ในให้มันเต่ากัน อ่าอีมันเต่ากัน เรามาดูตัว ว่าตัวจะได้มันใหญ่เลยกัน นี่ก็ เอออ่าความความยาวของตัวตัวตัวใดมันยาวเหลือกัน นี่ห้องความยาวของตัว นี่ความยาวของเขา อ่าเอาบักคอนี่เป็นหลัก เอาบักคอนี่จนกันถ้าจนกันเนี่ยจะได้ว่าอ่า เขาตัวได้ยาว ตัวตัวได้ยาวนี่พอตัวลำตัว นี่ก็ นี่คอนี่มันอยู่ในระ ระนาบเดียวกัน อ่าเท่ากัน ตัวอยู่แต่ยาวนะตัวได้ยาวเหลือกัน นะตัวตัวได้ยาวเหลือกัน เนื้อ ปริมาณเนื้อ ปริมาณเนื้อ อ่านี่นี่ปริมาณเนื้อคือส่วนนี้ นะครับส่วนนี้ เขาจะพอจะมุมนี้ ปริมาณเนื้อนะครับ จากปีกตรงนี้นะครับมาหามาหาหลังนี้ อ๋อ จากปีกนี้ จากปีกนี้ มาหาหลังนี้เนี่ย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 ความหนาของมัน นี่ความหนาประมาณนี้ เนาะนี่คือความหนาของมันเขาก็มาดูว่ากวางสองตัวเนี่ย เอามาวาง ความหนาเนี่ย อันได้หนาเลยกันเห็นก็ นี่ตัวบูทกันหนาเหลือ เห็นก็ เนี่ยความหนา อ่าก็ความหนา อันนี้คือการการการ การเปรียบกวางนะครับมันจะถ้าเขาเอาแบบละเอียดนะ มันจะเป็นอีก มาดูกัน ดูตั๋ว ตั๋วโอ้โหใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยนะแล้วเวลามาเปรียบปุ๊บพอพอตั๋วกันพอตั๋วนี่โอ้ตัวใหญ่เฮ้ยปลายเหรอ โอ้ปลายเงี้ยวเลยเฮ้ย เห็นเหรอถ้าตัวละลำตัวละเทียบก็โอ้บักคอใส่กันปัดตอนนี้ตัวเงี้ยวเลยเฮ้ยเห็นเหรอ นะปุ๊บลำตัวแล้วพอแล้ว ตัวเนื้อมันหนักเลยเฮ้ยนะตัวนี้อะไรมดนะยังแฮม ดู ดูปื้น ปื้นเนี่ยปื้นเป็นไงพ่อง ปื้นนี่ดีเฮ้ย ปื้นมันงอนไงก็ ตัวบนปื้นงอนมันก็ ตัวบนปื้นงอนเหลือตัวลุงนี่บอกให้งอนเอาละ อะไรดีเหลือกัน นะ ดีคนละอย่าง ดีคนละอย่าง เวลาไล่ข้างเวลาไล่ข้างไอ้นี่ ไล่ข้างมันจะสอดเขาดีกว่า สอดดีกว่าเพราะว่าไอ้นี่มันงอนเวลาไล่ข้างอันเนี้ยจะไปติดแก้มตัวนี้ แล้วเวลาไล่ข้างกัน เวลาไล่ข้างกัน เนี่ยมันงอนความงอนของมันตัวเนี้ย แล้วก็ตัวเนี้ยเวลามันปาดมันจะไปติดแก้มตัวนี้มันจะสอดยาก ไอ้ตัวนี้จะสอดง่าย แต่ความเจ็บปวดเนี่ยถ้าได้คามเนี่ย ไอ้ตัวนี้เจ็บปวดกว่า เพราะมันงอนกว่า อ่านะครับ ข้อดีของมันคือเวลาคาม เวลาเวลาคามหรือเวลาหนีบไอ้นี่เจ็บปวดกว่า แต่ไอ้นี่จะได้เข้าทำเร็วกว่าหมายความว่า โอกาสที่มันจะได้หนีบก่อนคือตัวนี้ ตัวนี้จะได้หนีบก่อน เนี่ยฉะนั้น มือกรมือกรเนี่ยถ้าหากว่า คนกำกร เอากวางตัวนี้ ต้องปล่อยบ่ให้มันคาม ถ้าหากว่าคนในกำกรเพียไอ้ดำต้องปล่อยบ่ให้มันคาม ต้องปล่อยให้มันไหลข้างไหลหนีบข้างกัน แต่ถ้ามือกรไอ้แดง ต้องปล่อยยังไงก็ได้ให้มันคามขึ้นได้ เราผมแหลมผมแหลม แหลม นะ ยังไงก็ได้ให้คามขึ้นได้ นะครับ นี่ก็ความแตกต่าง ระหว่าง สองตัวนี้ตัวแดงกับตัวดำไอ้ดำ ต้องปล่อยให้ข้างให้ได้เพราะว่าเป็นแมงเล่นข้าง นี่บ่อยกว่าแต่ความเจ็บปวด อาจจะสู้ตัวนี้มันได้แต่นี่ว่าผมเจ็บมันนอกนะครับการที่โดนหนีบเนี่ยเจ็บเขาเอามือซุกไปเขายังเจ็บ เนาะมันหนีบมันจะได้ย่ำเจ็บมันเจ็บอยู่ละ อันนี้เป็นการเปรียบกวางเบื้องต้นแต่มันจะมี อ่าบอกว่ารายละเอียดแหมหนักนะครับเกี่ยวกับทรงหน้านะครับเนาะ กวางทรงหน้ามันจะมีทรงนี่เนี่ยอันนี้ห้องว่าหน้าเปิดปื้นงอน นี่ก็ หน้าเปิดปื้นงอน นี่ก็ไอ้ทรงนี้มันจะออก เป็นออกจะเป็น ซองซอง เนาะ เนี่ยเอาซองซองหน่อย นี่ก็เนี่ยบดเปิดหน้าวงดี เนี่ยก็วงหน้ามันจะเหมือนกันนะครับแล้วมันมีแหมหลายวง วงหน้าหลายวงหน้าไม่หลายอย่างแล้วก็แต่ละ แต่ละวงมันก็มีความหมายของมันกันนะครับแก้มเอออ๋อหรือพอบอกแก้ม อ่าแก้มแก้มคือตัวนี้นี่นี่นี่คือแก้มมัน นี่นี่คือแก้มมันท่านี้ แก้ม แก้มสำคัญก็ สำคัญครับ เพราะว่าเวลากวาง มันไหลข้างกันเนี่ยอันนี้แก้มแก้มมันหนีกันเนาะ แก้มมันหนีกัน แต่ว่านี่มันยาวกว่าแก้มมันหนีกันนะ แก้มเวลามันไหลข้างเนี่ย เวลามันไหลข้างกันเนี่ยมันจะไปติดแก้มเนี่ยมันได้ดันนะแก้มเขามันจะไปดันแก้มถ้าแก้มมันใหญ่มันจะเข้ายาก แก้มใหญ่นะมันจะเข้ายากถ้าแก้มน้อยเนี่ย มันถ้ากวางเขาแก้มน้อย ไปเจอกวางแก้มใหญ่เขาไปหนีบเปิ่นเขาหนีบยาก แต่ว่าเปิ่นหนีบเขาเปิ่นหนีบง่ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องเป็น ต้องอยู่ที่เขาช่วยตัวเองนะปื้นงอนก็ นะถ้าว่าปื้นงอนอีแก้มใหญ่แหม ไอตัวนี้จะมากินตัวนี้จะจะไหลข้าง ก็ลำบากหน่อยเพราะแก้มมันใหญ่กว่าอันนี้แก้มมันต่อกันมันก็ถ้าแก้มต่อกันเนี่ยไอ้ดำจะได้เปรียบแต่ถ้าไอ้ดำมันแก้มบางกว่านี่แล้วไอ้แดงแก้มหนาแล้วนี่ไอ้นี่จะไปสอดมันก็ติดแก้ม มันก็มันมีองค์ประกอบแหมหลายอย่างเพราะว่ากวางแต่ละตัวการเปรียบกวางแต่ละตัวเขาต้องอ่านกลิ่นให้ได้ ต้องอ่านกลิ่นกวางให้ได้นะครับ <coughs> กวางแต่ละตัวแต่ละทรงเขาต้องอ่านกลิ่นให้ได้นี่เรามาดูอันดับแรกอันนี้คือเบื้องต้นก่อน เบื้องต้นคือดูตัวก่อน เฮ้ยนี่ถ้าอิ่มบอกเขาจะได้นะอิ่มเขาจะได้เงี้ยน้อย อ่าเงี้ยน้อยเดียวหันเลยโอ้ยตัวใหญ่เลยปลายอะปลายยาวโอ้หมาเถอะเห็นก็เอาตัวอื่นเขาก็ไล่กันไปไล่กันมาไล่กันไปกันมาบางตัวบางตัวเนี่ย อ่าสมมติว่า ตัวนี้สมมตินะสมมติว่าตัวนี้ ตัวนี้ เขาเงาเหลือตัวนี้อ่าสมมติว่าอ่ะเขาเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันเอาเขาตัวนี้มาใส่ตัวนี้แล้วเอาเขาตัวนี้มาใส่ตัวนี้มันก็เปลี่ยนตัวนี้ใหญ่กว่า แล้วก็ปืนงอน อีแต่ไอตัวเนี้ย เขาเงาเหลือตัวนี้ แต่ปืนอีแต่ว่า ตัวไอ้ที่ตัวน้อยกว่าเนี่ยมันก็มาจนเพราะว่าไอ้นี่มันน่ากลัวลงไป ก็ปืนมันงอนตัวถึงแม้จะเขาเงาก็จะแต่นี่ปืนมันอยากมันมันจะมันจะ มันจะไล่หากันได้นะครับเนาะฉะนั้นเราต้องต้องต้องอ่านนี่ถูก เห็นก็ อันนี้นี่นี่นี่ผมทำคลิปเพื่อสำหรับนี่นะ สำหรับมือใหม่แล้วบางมือเก่าบางคนก็อาจจะบ่บ่ค่อยตะได้นะมันเตือมาเปรียบเอ๊ะเปรียบกวางอะไรมันเตือขันเปรียบกับเปรียบมันมันบ่ค่อยชัดเจนนะนี่ผมจะก็เลยทำคลิปให้มันนี่หน่อย เป็นเป็นชัดเจนหน่อยนะอ่ะนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเราให้กำลังใจกันตัวเนอร์สำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อ่ากดติดตามช่องผมกำเนอร์ช่องผมนี่ชื่อว่าทองเบิ่มกวางเพาะนะครับ ค้นหาใน YouTube นะครับลูกแม่แม่เจ้านี่พิมพ์ใน YouTube เลยเนอร์ว่าทองเบิ่มกวางเพาะมีคลิปอย่างลงกอนะครับเนาะ อ่าทองเบิ่มกวางเพาะคลิปละครมันแหลมนะครับเนาะโอ้โห นี่มือผมละเดี๋ยวก่อน ค้นหาใน YouTube นะครับเนอะพิมพ์คำว่าทองเบิ่มกวางเพาะนะครับ นี่ผมจะเอาไปลงกิจกรรมแล้วมันได้ไปสักกำนะครับ ได้ไปสักกำละนะครับ นี่จับรุ่นเลยสองหกสาม เสียดายครับ ค้นหาใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ แล้วก็กด กดนี่กัน กด ติดตามช่องนะครับสำหรับคนที่ติดตามแล้วนะครับฝากกดถูกใจกัน นะฝากกดถูกใจช่องของกันเนาะอ่าผมจะมาอัปเดตคลิปที่ลงมาแม่เจ้ากับพิมพ์เลยเนอะค้นหาทองเบิ้มกว่างเพาะแล้วตัวตัวนี้เนาะ จิตจ้าขนาดเลย นะครับเนาะสำหรับที่นี่ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ